สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆสมาชิกนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันนะคะกับสาวอรเลขเด็ดนะคะ กับแนวทางหวยฮานอยนะคะ มัดรวมสี่นอยนะคะ ในงวดของวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ เดือน สิบเอ็ด นะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ วันนี้ก็มาแบ่งปันนะคะ สูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะคะ ให้พี่ๆสมาชิกได้รับชมกันนะคะ ก่อนไปรับชมฝากกดติดตามทางช่องด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องคลิปคำนวณแนวทางนะคะ ส่วนท่านใดนะคะ สนใจเข้ากลุ่มแนวทางนะคะ สามารถแอด ไอ ดี ไลน์ มาได้นะคะ ไอ ดี ไลน์ นะคะ พี่ๆ โอ เอ็น เก้าเจ็ดเจ็ดสองหนึ่งหนึ่ง นะคะ เป็นกลุ่มแนวทางฟรีนะคะ พี่ๆในกลุ่มก็จะมีหวยหุ้นนะคะ ลงให้นี่เคอีเช้าบ่ายห้างเซ็งจีนไต้หวันจนถึงรอบดึกนะคะ หุ้นดาวโจนส์นะคะ ท่านใดสนใจก็แอดมาได้นะคะ โอ เอ็น เก้าเจ็ดเจ็ดสองหนึ่งหนึ่ง นะคะ เป็นกลุ่มแนวทางฟรีนะคะ แอดมาแล้วอย่าลืมแจ้งว่าขอเข้ากลุ่มนะคะ ทักมาบอกเนาะ เดี๋ยวน้องแอดดึงเข้านะคะ สำหรับเมื่อวานนะคะ พี่ๆหวยฮานอยนะคะ ท่านใดมารับชมยินดีด้วยนะคะ วิ่งรูดที่สี่นะคะ เมื่อวานนี้ให้สองกับสี่นะคะ เมื่อวานนี้สองเขาไม่มานะคะ สองไม่มาแต่สี่มานะคะ วิ่งรูดเม็ดเดียวที่สี่นะคะ เมื่อวานนี้ สี่เข้ามารอบแรกนะคะ แปดสี่นะคะ มาในหน่วยเฉพาะกิจนะคะ มารอบแรกนะคะ วิ่งรูดที่สี่ก็เข้าชุดนี้ไปนะคะ มาในตัวเน้นนะคะ พี่ๆเนาะ เน้นไปที่ สี่แปด นะคะ ก็เข้า สี่แปด ไปก็ยินดีกับทุกท่านด้วยนะคะ ท่านใดที่นำไปเป็นแนวทางเนาะ สำหรับหวยฮานอยเมื่อวานนะคะ แล้วก็เข้าตารางด้วยนะคะ ตารางมา แปดสี่ นะคะ พี่ๆ แล้วก็ รอบอื่นนะคะ พี่ๆ รอบอื่นนี่มา สามแปดสาม นี่มารอบพิเศษในตารางนะคะ ก็เข้าคู่นี้ไปนะคะ ส่วน ศูนย์เจ็ดหนึ่ง แล้วก็ ศูนย์หนึ่ง นะคะ รอบนี้ไม่มานะคะ วี ไอ พี นะคะ มา แปดสี่ แปดสี่ มาสองรอบนะคะ วิ่งรูดเม็ดเดียวที่สี่ก็เข้าสองหน่วยนะคะ เมื่อวานนี้เข้า แปดสี่ สี่แปด ไปนะคะ มาในตารางด้วยเนาะ ศูนย์ห้า นี่หลุดไปนะคะ สรุปแล้วเมื่อวานนี้เข้า แปดสี่ สองรอบนะคะ วิ่งรูดที่สี่ ก็ยินดีกับพี่ๆด้วยนะคะ ท่านใดที่จับไปเป็นแนวทางนะคะ ก็เข้าไปใน หน่วยเฉพาะกิจเลขล่าง แล้วก็มาเข้ารอบ วี ไอ พี เลขล่างนะคะ ก็ถือว่าสูตรเดินดีนะคะ เดี๋ยวมารับชมของวันนี้ต่อนะคะ ก่อนไปรับชมนะคะ ก็ ฝากคำเตือนนะคะ ตัวเลขทุกตัวได้มาจากสูตรคำนวณนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ วันนี้เด่นไปที่ห้ากับศูนย์นะคะ วิ่งรูดที่ห้านะคะ พี่ๆ ท่านใดชอบก็ตามได้นะคะ ไม่ชอบห้าเอาศูนย์นะคะ ไปพิจารณาได้ วันนี้ก็ขอให้โชคดีเฮงๆ ปังๆ กันทุกท่านนะคะ สำหรับฮานอยนะคะ ตัวเน้นตัวเจาะนะคะ เดี๋ยวจะเน้นให้นะคะ สำหรับตารางนะคะ ตารางก็จะมีห้า มีสี่ มีหนึ่งนะคะ แล้วมีศูนย์ มีสาม แล้วก็มี แปดนะคะ เด่นก็จะเด่นที่ห้ากับศูนย์นะคะ วันนี้เนาะ ชุดเน้น เน้นห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าแปด ห้าสี่ แล้วก็ห้าสามนะคะ พี่ๆก็ตามนี้นะคะ ก็ขอให้โชคดีเฮงๆปังๆกันทุกท่านนะคะ เน้นไปที่ห้านะคะ วันนี้วิ่งรูดเม็ดเดียวที่ห้า เด่นที่ศูนย์กับห้านะคะ จับคู่จับวินได้นะคะ ในตารางขอให้ทุกท่านเฮงๆปังๆนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ